จำเดินมาปกติไหมครับ
ก็ไม่ปกติค่ะทำไมคะหมอ
หมอกำลังกำลังคิดว่าอาการของคุณเนี่ยไม่รู้ว่าหมอจะพูดดีหรือเปล่า
พูดค่ะมาหาหมอเพราะอยากรู้ความจริงค่ะ
อาการของคุณเนี่ยเหมือนคนท้อง ดูลักษณะด้วยเนี่ยนี่ไง หมอดีใจด้วยนะครับ
ฉันอ้วนค่ะ ฉันไม่ได้ท้อง คนที่มีสรีระใหญ่ๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดน้ำหนักหกสิบสามก็คือคนอ้วนไม่เป็น balance ก็คืออ้วน
อ้วนนะครับ
ค่ะไม่ได้ท้อง ไม่มีคนเอา
จำเดินมาปกติไหมครับ
ก็ไม่ปกติค่ะทำไมคะหมอ
หมอกำลังกำลังคิดว่าอาการของคุณเนี่ยไม่รู้ว่าหมอจะพูดดีหรือเปล่า
พูดค่ะมาหาหมอเพราะอยากรู้ความจริงค่ะ
อาการของคุณเนี่ยเหมือนคนท้อง ดูลักษณะด้วยเนี่ย นี่ไง หมอดีใจด้วยนะครับ
ฉันอ้วนค่ะ ฉันไม่ได้ท้อง คนที่มีสรีระใหญ่ๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดน้ำหนักหกสิบสามก็คือคนอ้วนไม่เป็น balance ก็คืออ้วน
อ้วนนะครับ
ค่ะไม่ได้ท้อง ไม่มีคนเอา